สบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยง สบายดีสาวจ่อย สาวจ่อยกำลังสิแกงหน่อไม้สู่กินมื้อนี้
มันเอาคาชิมานะแกงหน่อไม้เป็น เพราะว่าบ่มีหมู่กินเลยฮะ
มันเลยบ่แซ่บ
ก็กับบ่แซ่บนะ
หน่อไม้หยังสาวจ่อย
ฮะ
หน่อไม้หยัง
มันอะไร
หน่อไม้ไร่
เออ
ป๊าน้ำยามยังมีหน่อไม้ไร่พี่น้อง
อ๋อก็มีแล้ว
หน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย หรือว่า
<coughs> เนาะเนาะ
เออ บางบ้านก็เอิ้นหน่อไม้หยังหน่อไม้
เพิ่นสิแกงใส่นะ เฮ็ดปูบอกว่า
เห็ดปวก
เออหรือบ่จะเอาผักหยังมาเนาะ
แกงเที่ยงแท้เขาสิแกงมีอยู่น่ะ
ว่าเออ ห้ามบ่ได้ปูแล้วพนันตายบ่ล่ะ จะให้เกี่ยว
ได้สามสี่ไร่ละ
ไว้เนาะ
<coughs> ไว้หลายคนเติบอยู่
เขาจ้างบ่
บ่ได้จ้าง
เขาซอย
เกี่ยวออกแฮงกัน
เออ ป้า
ก็เนี่ยแต่ลมพี่น้องเอ้ย มันบ่ฮ้อนปานใดเกี่ยวข้าวก็ได้
หนาวที่จะ
ลมแรง
ตื่นมาทุกสั่นอาบน้ำทุกครั้งแหละโอ้ยแบบตา
<laughs> แต่ยามแลงหั้นหนาวพี่น้องแต่กลางยามกลางวันกลางเว็นแบบนี้ก็พออยู่ได้เนาะสาวจ่อย
ฮ้อน
กำลังดี
ว่ากลางคืนนี่แหละตื่นมาหนาวโอ้ยสั่น บาดาลจะสิแข็ง
ตอน ตอนอาบน้ำนั่นขี้คร้าน
ว้าย
แต่ว่านอนนั่นม่วนยามหนาว
มันตุ้มโฮมได้มันอุ่นดี
<laughs>
มันก็เบิ่นเย็นเย็นนะ เออ เห็นหน้าหน้าเบิ่งโทรทัศน์นะพี่น้องแต่ห้างก็ บ่มีหรอกพี่น้อง เบิ่งในโทรศัพท์
นอนเบิ่ง
เบิ่งโทรศัพท์
นอนเบิ่งโทรศัพท์คุมื้อ
และมีเงินเขาจะสิซื้อเอาโทรทัศน์ไปเบิ่ง
มันบ่ มันบ่ไวส่ำโทรศัพท์ดอกคุมื้อนี้ คร้านลุกเปิด <laughs>
หนาว
เออโทรศัพท์ยังว่าเราแบบ อยากนอนก็
อ่ะเปลืองเงินอีกเปลืองแบตอีกเจ้าไป หลายอย่างนะเอ้ย แต่คือมึนตีนว่ะ
นั่งท่าเก่าเฮิงบ่
อืม ควายขาดนะ เจ็ดนาทีอืมเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับหกขึ้นไปมันคือบ่ได้วะอืม
สาวจ่อยเมื่อก่อนสิเอาอันสาวปิ้นเอาเห็ดปวกให้แหละ
ยัง หมูก็ห้าบ่สุกโอ้ย
ยังบ่ อันใด
หมูห้าบ่สุก
หมกหมูบ่สุก
เออเออมาเหอะบ่ได้คลิปข่อยว่าลงนะเออ
เดี๋ยวเอาให้ใหม่ บ่สุกจักหมากบ่
เออโอ้ย ป้าว่า
เอาไหมมีอยู่
ฮะ
มันมีอยู่ผมบ่ได้เลือกเลย
อ้าวคุณส่องเลิกให้ว่าโอ้ย
สีทองเลือกให้บ่
อ้าว ความสเปนมันหมูบ่สุกเด้อขอขอว่าว่าต้องคิดนะหมูบ่สุกเด้อว่า
ไผสิฮู้เฮ้ยเปลือกมันก็งามอยู่เฮ้ยกลางคืนนำ
ก็ง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าหมูบ่สุกเนาะ
บ่สุกเลย หยุดแบบที่ต้องขี่ไปพาไปสวนหมดพี่น้อง
อืม แสดงว่ากินใหม่เลือกใหม่นะ
อ่าเดี๋ยวเอาให้ใหม่พี่น้องยังยังมีอยู่
ใคร ใครจะกินหมูเพิ่งนะแซ่
มันเป็นไปได้หมู่เพิ่น
อ่าเหลืองๆเด่นบักอะไรนะ
อันเนื้อมันสีเหลืองบ่
เออ
เวลาพาไปเลยเป็นสีเหลือง
ข้าวหมูเพิ่งพี่น้องหมูหวาน
อืมเดี๋ยวเอาให้เพิ่นใหม่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมาผ่า มันบ่สุกเพิ่นว่า
ถ้าหมักแบบ สีเหลืองคือห้างเพิ่งพี่น้อง
บัดนี้อั่นผ่าเบิ่งเลยบ่บัดนี้จังอันจังเอาเมือจังมันสิบ่สุกอีก
เออผ่านก่อนนะนะ <laughs> เสร็จสมเมื่อวานพี่น้อง
บัก
มาเปรี้ยว
บักบักโมบ่ได้ซื้อพี่น้องมันก็เฮาก็บ่ได้เสียหายดอก
เขา เขาให้เนาะ
อืมไปเอาเอง หมาก หมากปลายมัน
สพอ
บ่แม่นหมากอันนั้นเดะหมากปลาย
จะผ่าสุกอยู่
ว้ายพากินอยู่สวนนี่มีแต่หมากสุกๆแหล้วเนาะ
แล้วขา อียา บาสุอ่ะพายพายหยา
เดี๋ยวเอาให้เพิ่นใหม่นี่พี่น้องหมากนี้สุกแน่นอนหมากนี้คิดว่า เพราะว่ามันเป็น
เออ
เฮามากลางคืนล่ะแล้วเฮาปั่นให้เลยพี่น้องคนละสองหน่วยสองหน่วย บางคนก็เอามาบ่หลายลอง ลองจอมดูชาวจ้อหน่อยหนึง
อืม
จอหนึง จอเบิ่งกับมันแดงก็แสดงความสุก
เนาะ เรียกว่า
ในลมน่ะพี่น้องลม อ่าเด้อ
เบิดตายแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง
เจ้าหน้าที่เราเริ่มคิดแล้วนี่
ลองลองจอมึงดูลองจอพี่น้องมึงดูหมากมันสุก
นะ
เมื่อว่าสิ จอยนั่นนี่เลยติดจอย
หมุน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 
อ๋อเป็นหมุนนะเอาบ่วงแต่ว่าหมุน
เออเบิ่งสุกบ่
เออเอาซึกกันนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ชุกชุกชุกจอย
เอาซึก
เออจ้องซั่นแหละ
เอาเหยียบขาเพิ่น
เฮ้ยก็สุกส่ำนี้แหละบักโมอันนี้
ชุกแดงจึงขึงอยู่
นี่พี่น้องสุกมันสุกส่ำนี้แหละ
อืมแดงปันปากซะจ่อยเลย
เออซึกเลยเนาะ
เอาให้เพิ่น เมื่อกิน
เอาพาแล้ว
ผ้าก็เอาหมากไม้ผ้า
ว้าย
อัน ซะจ่อยมาเล่นน้ำ
เฮ้ย
เลยสิแกงหน่อไม้สู่ นางกิน
มีจะนั่ง
นี่
มีใช้เบิดบ่แฮง
อยู่อันสวนมี ปลูกไว้
<laughs> นึกว่าอยู่ นึกว่าอยู่ตู้เย็นมันเบิดแล้ว
เขาปลูกไว้เลย
ปลูกไว้
ปลูกพอได้แก่
อืม ถ้ามันแดงขาวแล้วถึงน้ำซุปอันนี้นะ
ยามเฮาบ่ได้
เนาะ
แม่น
สุก นี่สาวจ้อยบ่ได้ไปไสมื้อนี้
กินหน่อไม้แซ่บ
นี่มันบ่สุกอ่ะบ่ต้องคลิปมันก็ได้นี่พี่น้อง
แบง
หากระเหิบนะ
มันก็ส่ำนี้แหละพี่น้องบักโม่นี่นะ
บ่บ่ ต้น
ๆโม่ปลายเลยจ้อย
แม่นบักโม่ปลายมันมันอันแดงส่ำนี้พี่น้องมัน มันสุกแบบเป้งเลยบ่มันบ่ได้แม่นได้สาวจ่อย
นางหมักแดงแดง
แดง
แดงๆมันต้องหน่วยกกมัน
แดงคือสีปากนางนี่แหละ
แม่
<laughs> นึกว่าบ่สุกเลยซำนี้เบิดได้เอาอันที่เฮาเอามาน่ะ
เนาะ
มันเป็นหมาก
มันจะแบบว่าเออ
มันเป็นหมากปลายเจ๋ย
มันเป็นหมากปลายพี่น้องมันก็เลยแบบเนื้อมันก็สิประมาณนี้แต่หักหวานเด้
อืม เนาะ
หวาน
หวาน
อืม
นึกว่าบ่สุกเลยซะดอกนึกว่าขาวจะแล่น
แกงน้ำไม่ไหลเลยพี่น้อง
คักเลย
อ่อนอ่อนหน่อไม้ย่ามนี่อ่อนพี่น้อง
อืม
โอ้โหลมออกเลย
นะ
หนาวคัก
ปลากบเขียดลงหลังลงหัวนะ
แม่น
เขียดมันแล้วเขียด
อยากไปหาขวดเขียดเขียดหน่อยเด้นะจ่อยเนาะ
เออถ่ายคลิปให้พี่น้องบอกนะพี่น้อง
ขวดเขียดหน่อยเขียดทราย
อืม
อยู่ตำหวยพี่น้อง มาแกงใส่ผักขี้ส้มผักดังขม
สิบสองโมงครึ่งพี่น้องน่าจะหาคลิป
สิบสองครึ่งหรือบ่
นี่เครื่องได้นี่ก็สิลงคลิปนี่เออ
บ่
มีสาวจ่อยได้
รัวๆพี่น้องเลย
ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
จะจะขีบเลยเฮ้ย
ได้คลิปนี้ สองสองสาม
ช่วงนี้ก็บ่บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวใส่ก็อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย
อืม
หนาว
อากาศดี
นี่ว่าวิทย์มันซินสเกียพี่น้องเอ้ย
วิทย์วันศิลป์วะ
แม่น
มันจะขำเลยเนาะ
หัวพัดสิแล้วบ่นั่นครับ
เออไก่แล้วไก่สิแล้วเบิดแล้วนี่
ไปก็จะซื้อเกียร์วันนี้
แล้วมันนี่บ่
อืม
มีแต่นอไล่บ่
อากาศหนาว
ไม่ไหลไม่บงพี่น้องเอ้ย
แกคือผู้หนาวเนาะครับ
แม่น
คือว่าสิแกงใส่เห็ดปวกบ่
ใส่เห็ดปวกนั่น
พอดีได้สาวจ่อยมาเดี๋ยวฝากมาให้เรา
อืม
เฒ่าแม่นะเพราะว่าบ่คงบ่ได้ว่างไป
ถามว่า
มันบ่แม่นเฒ่าดอกจ่อยมันเหี่ยวมันลมพัดมัน
มันบ่มันบ่ได้เฒ่าเห็ดปวกมันเหี่ยว
อืม
บ่คงว่าจักหน่อยก็สิลงไปเกี่ยวข้าวอีกมื้อนี้
อยากกิน มามาเข่งแท้
ไปเกี่ยวข้าวช่วย บ่าวสีทองหรือว่าอั่นช่วยพ่อเฒ่า
อ่ะ
ยังหลายบ่
ยังหลายเด้อเวิงเถียง
ได้จักคน เพิ่นจ้างอยู่
เจ้าของ เจ้าของนาก็บ่ออกไปซ้ำบ่บ่สีทองนี่
ติ
<laughs>
อ่า
เอาอัน เพิ่นจ้างนำบ่
บ่ได้จ้างมีแต่พี่น้องตัวเองไปเกี่ยวซอย
<laughs> จะเข้าหน้าว่าการปั้นหาเขาไปเกลียดซะเออ
เนี่ยยามช่วงบ่ายนี่อาจสิไปก็ได้มั้ง ลงบ่ช่วงบ่าย
ตื่นบ่ไหวบ่เจ้าของนา
เออเคยกินอ่ะเด้ กินยังไง
อ้าวถิ่มอันหน่อไม้ เพิ่นกินหยัง
กินใบใบยางข้ออ่ะ ใบยัง
ใบหยังในไส
ใบเตยบ่
ใบ <laughs> ใบท่อมใบท่อม
ใบกระท่อมกระท่อมพี่น้อง คิดอยากว่า
ใช่จ้อย
เอามาใช้ใบกระท่อมกระแทม
กระท่อม สี่สิบบาทบ่
จักจะบ่เคยกินบ่คงบ่เคยกินพี่น้อง
ข้าวแซ่บข้าวแซ่บกว่าเบียร์เขา
โห
ต้มบ่
เอาไปต้มกินหน้ามัน
เออ เออ สิลองเบิ่ง
ได้ยินแต่ชื่อ
มากระท่อมบ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ้าวอยู่เพชรลายได้ข้าวโลข้าวโลนะ
บ่
โอ้
อ่ะสำเนียงก็ได้พี่น้องบ่ได้อันถ่ายแกงครับเนี่ยหน่อไม้สดๆเลยได้นี่พี่น้องหามาปาด งามๆฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องส่องบ่าวโขงสาวปิ้นสาวจ้อยก็ได้พี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
เริ่มนาแล้วเว้ย
สบายดี